เดี๋ยวนะมันไม่ไปเว้ยออกมาแล้วโอเค มาแล้วนี่คือวินาทีที่เราจะไปเกาะ2กันหรือไปโลก2กันนะครับทุกคน โอเคเราขึ้นเรืออะไรไปเลยทุกคน มาขึ้นเรือกัน ยาฮู บึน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  บึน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  เรือดูแออัดมากขอบอก เรือดูแอ เฮ้ยมีเพลงด้วยอ่ะ เฮ้ยเรือมีเพลงด้วยอ่ะเออเท่จัง บึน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  โอ้เฟิร์สก็มาอันนี้มันไม่ใช่เฟิร์สนี่หว่านั่นใครเอ่ย สวัสดีทุกคนนะครับพี่อยากได้ผลอะไรมากที่สุดครับไม่รู้เหมือนกันนะพี่อยากเล่นหลายๆผลนะครับพี่อยากเห็นแบบหลายๆผลจะได้แบบโชว์ทุกคนด้วย มันน่าสนุกดีนะพี่ว่า น่าสนุกดีอเดบ เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น โหเรืออึดเรืออึดมากขอบอก เย่เรามาถึงเกาะแล้ว เราต้องไปยังไงต่อ เราต้องไปยังไงต่อนะทุกคน จ้า สวัสดีฮาแลนด์ คุยกับ NPC ตัวนี้ครับเสื้อเขียว อ๋อเสื้อเขียวข้างนอกอ๋อ กดคุย ตอนนี้ เราจะไปแท็กโลกใหม่โอเคคุยเสร็จแล้วแล้วก็ได้กุญแจแล้วไปกัน ตอนนี้เราได้กุญแจแล้วนะครับผมทุกคน ไปกัน เย้ คนขับจะตาย เดี๋ยวพี่ออกไปรับแอดนะครับไปเกาะหิมะครับโอเคตอนนี้เราไปเกาะหิมะกันนะครับผมทุกคน เหมือนเรือจะพังแล้วอะ เรือใกล้จะพังแล้ว สวัสดีครับตัวตึงครับขอบคุณที่แชร์ครับตัวตึงหมัดซุปขอบคุณนะครับ อ่างเรือผม <laughs> อ่างเรือผม <laughs> เฮ้ยแต่เรือมันเท่นะเรือมันเท่แล้วมีเสียงด้วยนะ เท่จัง ตอนนี้เรามาเกาะน้ำแข็งเรียบร้อยแล้วทุกคน เดืบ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  แล้วก็เราไปไหนต่อ เข้าไปข้างในเสร็จปุ๊บแล้วเราก็เข้ามาตรงนี้เหรอ อ๋อกุญแจเหรอ โอ้เปิดประตูแล้ว โอ้แล้วไงต่ออ๋อเราต้องฆ่าบอสใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม ขอบคุณนะครับ เปิดเลยไหมเราต้องเปิดเลยใช่ไหม yes โอเคมาเริ่มกันเลยรอดไหมเนี่ย โอ้แรงอู้โดนโอ้โดนแรงแรงอยู่แรงอยู่แรงอยู่ โอ้แรงอยู่แรงอยู่ ขอบคุณทุกคนมากครับพี่ต้องตีคนเดียวอ๋อต้องตีคนเดียวเหรอ ได้พี่จะลองดูพี่จะลองดู โอ้คนอื่นตีไม่เข้าเหรอครับ เย้ อันนี้คือผ่านแล้วใช่ไหมอ่ะ แล้วก็กดต่อเลยเหรอ Dragon Emperor แล้วยังไงต่อ หมายถึงตอนนี้เราเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับไปเกาะกลางอ๋อไปเกาะกลาง ไปเกาะกลางกันเกาะกลางเกาะกลางเกาะกลางคือที่ไหนก็ไม่รู้ เรือเท่จังชอบ ไปกัน เอาเรือหายเรือหายเรือหายไปแล้ว โอ้ จากเรือเกาะกลางก็กลายเป็นเรือใบไปแล้วนะทุกคน เย่ขอบคุณทุกคนมากขอบคุณชิบะครับเลขเซิร์ฟอะไรครับ7916ครับใช่ไหม ชื่อผมในเกมชื่อซันช็อป ลงเรือจมเอาเรือมันยังไม่จมนี่หว่าเรือยังอยู่ พี่ add ผมด้วยได้ครับ add พี่มาได้ add มาเลยก่อนได้นะครับผมเดี๋ยวพี่ได้กดออกมารับ add นะ แล้วก็ไปคุยกับโจรสลัดอ๋ออย่างนี้นี่เอง น่าจะเป็น7916นะพี่ว่าน่าจะใช่นะใช่น่าจะใช่นะ แน่นอนครับเดี๋ยวพี่ออกไปรับเพื่อนนะครับเย้เรามาถึงเกาะแล้ว ยาฮู ยาฮู แล้วก็ เราต้องไปไหน เราต้องไปไหนต่อเลย ไปตรงไหนเหรอ ขอบคุณมากครับดันจี กระดึบกระดึบกระดึบ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ อู้ กดคุยกับคนนี้ใช่ไหม กด อู้ teleport แล้ว เย้อันนี้คือไปโลก2แล้วใช่ไหมครับ ใช่ไหม <laughs> ทำไมดูค้างๆแล้วก็เราก็กดตัวเดิม เฮ้ย เรามาถึงโลก2กันแล้วครับขอบคุณมากทุกคนโลก2เย่ ทุกคนมาถึงอะยังมาถ่ายรูปกัน มาถ่ายรูปกันครับ เดี๋ยวพี่จะทำใส่ cover วิดีโอครับ ใครมาถึงแล้วบ้างเอ่ย มาถ่ายรูปกัน ทำไมเราเหลืออยู่2คนกันแล้วล่ะ ไม่ต้องซีเรียสนะพี่รอไปเรื่อยๆนะครับถึงเมื่อไหร่แล้วก็เรียบร้อยถ่ายรูปกัน ตอนนี้เราทยอยถ่ายไปก่อนนะฮะทยอยถ่าย เย้ ตอนนี้มา2คนแล้ว เซิร์ฟเวอร์อะไรวะ ไม่ขึ้นเหมือนเดิมอีกแล้ว เอ้าเมื่อกี้ไม่ได้เข้าฉากเหรอไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ่ายรูปตอนนี้ได้เหมือนกัน โอเค ขอบคุณทุกคนมากนะครับตอนนี้เราไปถึงโลก2แล้วนะพี่ปิดคลิปก่อนนะครับ7 นาที